บอกลาแม่แกซะนี่ โหดเกินธรรมดาผม อืมอืม อืมซีซีแบบ double อืม โดนไอ้เหี้ยซีซีแบบ double ไม่ต้องเดิน
สนใจเติมเกมทักเพจ เทนกุตี้ช็อป หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับ
นี่ถ้ากับข้าวอร่อยอ่ะมีอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือกับข้าวแม่งก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเนี่ย ตูนมังสวิรัติเหรอตูนวีแกน กูยังแช่ไม่โดนเลยฮาไปแล้ว ฟิกเกอร์ ไม่ตายเลยมั้ยตายตาย อืมดินดินไม่มาเลย ตายนะหมดแล้วทีมกูหมดตีแล้วเนี่ย โอ้โหดาบเบลอเลยเฮีย บอกลาแม่แกซะนี่ โหดเกินธรรมดาผม ไอ้เฮียนี่ก่อนเออไม่มีธรรมดาโคตรแรง เฮ้ยสวยจริงอีลินสวยจริง นั่งซบน้องอยู่เงี้ย ตายแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วนี่ ตายโอเค เมย์เขาตายเมย์เขาโดนผมลวงมานะ ผมทำเต็มที่ยังโดนด่าเลยพี่พ่อโดนพ่อด่าใช่ผม ทำที่ไหนก็โดน คนมันจะด่าช่วยไม่ได้แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวมันจะเจ็บกว่านะผมสังคังแบบใดสังคังเพราะว่าไปรอดอมา ก็ถามว่าควรจะเอามาไหมก็ควรจะเอามาคิดอยู่นะครับผมถ้าเป็นเรื่องที่แบบต้องรู้ด้วยว่าเขาด่าแบบไหนไม่ว่าจะคนแบบไหนเขาจะมีการด่าแบบสองแบบ แบบแรกก็คืออ่ะกูโดนแล้วทีนี้ สัตว์เลยมัวแต่โม้ มันจะดีมากเลยแบบมีเรื่องอะไรก็สามารถที่จะพูดบอกกันได้หมดเลยนะ ผมเคยโดนยายด่าแบบไม่มีคำหยาบแต่เจ็บกว่าหยาบอีกใช่เหรอยังไงวะ ยังไงวะ ด่าเพราะกอแดกโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ละผมชอบผู้หญิงปากแซบครับด่าแล้วก็ชุ่มกระชวยนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนบางคนก็ชอบแบบนั้น ผู้หญิงปากแซบมันเล้าใจใช่ไหม มันกล้าวใจซะเหลือเกิน แต่สำหรับผมนะผมชอบแบบว่าผู้หญิงปากหวานมากกว่านะแบบว่าใช้คำพูดเป็นอะไรเงี้ย ไม่ชอบแบบปากแซบนะมันบั่นทอนเนอะ บั่นทอนเกินไปแล้ว เอาให้ อืม เกอร์แม่งเลยงงดิ damage โดนแข็งเฮ้ยเอ้าโหตายเลย สวยจริงสวยจริง เฮ้ยอีอีน่าเป็นไรวะอีน่าเน็ตกากกูโดนแล้วเนี่ย โดนเบิ้ลเลยโดนบึ้มโดนบึ้ม อุ้ย โอ้โดนเลยมันฆ่าผมตาย ต้องเล่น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 โอ้ตายคู่ตายสองตายสามโอ้โหเอลสูตัวเดียว เก็บหมดตี้เฮียได้ป้อมไม่ได้ป้อมไม่คุ้มคุ้มอุ้ยลูดลูดสุดลูดสุดลูดสุดโอ้โหลูดสุดจริงแต่ตายผมจังหวะนี้ ปากหวานดีกว่าอืมเอลสูลากหัวเอลสูแม่นมากนะใช่ผมชอบผู้หญิงปากหวานมากกว่านะ ถ้าพูดแบบ ใช้เลือกใช้คำพูดเป็นนี่คือแบบว่า คือความสวยเนี่ยไม่ต้องเยอะก็ได้สักแบบเจ็ดเต็มสิบ แต่แบบถ้าแบบว่าปากหวานๆหน่อยนะ ยอมเลย ผมยอมเลย อืมอืม อืมซีซีแบบ double อืม โดนไอ้เหี้ยซีซีแบบ double ไม่ต้องเดิน แต่หน้าอกต้องเท่าไหร่โอ้ ผมเป็นคนชอบผู้หญิงมีหน้าอกอยู่แล้วนะ จริงๆปากหวานมีหน้าอกใส่แว่นเอาไปเต็มร้อยเลย <laughs> เอาไปเลยเอาใจไปเลยครับผม ต้องใส่แว่นแบบว่าแว่นเพราะสายตาสั้นด้วยนะไม่ใช่แว่นแบบว่า acting อยากใส่แว่นนะผมต้องเป็นแว่นที่เป็นแว่นจริงอะ แว่นสายตาอะไรเงี้ย สเต็กเลยยา กูโดนละกูโดนละไอ้เหี้ยกูโดนละ เย็นก็เหี้ยแล้วถอยมา ผมนี่ชิวหวานก็ได้แซบก็ได้ครับแต่มีเลงอยู่คน ใครอะ เลงสาวไหนอยู่ครับ แต่เตี๋ยว passive มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยทุกคนที่แบบว่าต้องต้องล้อล้อเปลือกก่อนออกก่อนอะ <laughs> ต้องล้อเปลือกอะไรเงี้ยน่ารำคาญมากเลยนะเพราะบางตัวเนี่ย skill shot แรกก็คือเป็น skill ที่แบบว่ามีความแรงที่สูงสุดอย่างเช่นเอลสูงเนี่ย กูลั่นไอ้เหี้ย ulti ลั่นทุกคนเพื่อนตายแล้วถอยก่อน ulti ลั่นน่ะ ถอยเลยค่ะแบบนี้ เบลคุงเล่นเปล่าน้องชายพี่ อ้าว เฮียแม่งล้อก่ออย่างนี้เลยวะเถื่อนเกิน หาเกินอันนี้ เลงเบคอนคุงใช่ปะโอ้ผมว่างั้นแหละเบคอนคุงแต่เบคอนคุงปากแซบนะผม โดนล้อป้อมเนี่ย แพ้เลยเหรอ แพ้เลยไหมเนี่ย เออสวยสวยสวยเอ้ย เฮ้ยสวยจริงสวยจริงจบได้เลยโอ้ย เอาไอ้เหี้ยจบเลยอย่างงี้ สวยจัดสวยจัด สวยจริงจบได้ ต้องไปตีป้อม
เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน
เฮ้ยกูกดขายผิดไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> กูไปขายมุมสติ๊ก หาเกิน กูไปขายมุมสติ๊กทำไมอ่ะแล้วจบแล้ว <laughs> กะจะวิ่งเร็วๆไปช่วยเพื่อนกูขายมุมสติ๊กแต่ขายรองเท้ายี่ตังค์ไม่พอ หาเกิน แฮกขนาดนั้นแล้วแม่นเกินเรียนแป๊บได้แล้วผมตัวแรกที่ผมเล่น อาร์ วี คือเตี๋ยวเซียนใช่เหรอไม่ใช่แวนเหรอหน้าแรกเลย หน้าสมัครเลยอะแวนอะ ขายมุมสติ๊กทำไมครับพี่ชาย <laughs> มือลั่นในแค่นิ้วแม่งเบียดลนไงเมื่อกี้นี้จะวิ่งไปช่วยเพื่อน หาเกิน อันดับสี่หรอวะไม่แย่นะ มีใครจะเล่นกับผมบอกด้วยนะครับผมบอกด้วยนะ เพราะว่าผมเล่นกับใครไม่รู้ครับผมตอนนี้ เล่นกับใครไม่รู้